มาวันพุธ
สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้อมพามาเปิดแปลงใหม่เนาะกำลังจะเดินระบบน้ำเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือต่อจากระบบน้ำเดิมที่ แปลงแตงโมตรงนี้นะเราต้องใส่ พี วี ซี ใส่บอลวาล์วเผื่อไปแล้ว ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะต่อไปอีกแปลงแปลงใหม่แปลงนี้เราจะปลูกหงจ้วนสือครับผม เราจะปลูกหงจ้วนสือทั้งกิ่งตอน กิ่งทาบเสียบยอดผลกลมผลยาวยะแถวละล็อกเลยดู เขาเรียกว่าไง ดูความแตกต่างดู ทางกายภาพอันไหนปลูกดีไม่ดีอะไรก็กันเป็นการทดลองไปด้วยแล้วก็จะทำผลผลิตแปลงนี้เป็นหงจ้วนสือล็อกยาวๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นี่นะปึ๊บไปเลย ระยะตอนแรกที่เคยบอกไว้ว่าจะปลูกสี่คูณสี่ขอปรับเปลี่ยนระยะนิดนึงเป็นสามคูณสาม แล้วก็เดี๋ยวเราปลูกฝรั่งเสร็จแล้วเราค่อยหาตำแหน่งที่จะลงทุเรียนต่อในตรงกลางที่ระยะห่างแปดเมตรแปดหรือหกทุเรียนอ่ะ
เดี๋ยวดูอีกทีเผื่อว่าถ้าเราจะแซมอย่างอื่น
อ่าจริงๆอยากปลูกทุเรียนต้นคู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวถามอาจารย์ก่อน ถามที่ปรึกษาก่อน <laughs> ว่าไงโอเคเดี๋ยวนี้พาดูเดินดูระบบน้ำก่อนก่อนเนาะตอนนี้ก็ขุดไว้แล้วเบื้องต้นว่าจะต่ออะไรยังไงเดี๋ยวต้องอธิบายให้ฟังเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครมาเริ่มใหม่อีกแล้ว เริ่มใหม่กี่กี่ครั้งก็ได้ถ้าเป็นฝรั่งอ่ะปลูกได้ตลอดแหละ
อีกหลายอะยังไม่เต็มเลย
อีกหลายอ่ะให้ดูนี้ อีกหลายไหม อีกหลายไหม <laughs> แต่ไม่ใช่จะฝรั่งอย่างเดียวนะแปลงนี้เราจะเล่นไปทั่วมั่วไปหมด ฮีโร่อยากกินอะไรก็จะปลูกให้ฮีโร่กินฮีโร่เอาอะไรมาให้ นี่โรแสบ หายหายโควิดมา จ้อไม่หยุดเลย
นะต้อม
เอาอะไรมาให้นะ เอาอะไรมาให้ครับ ไหน ให้นะต้อมมาโอ้ยขอบคุณครับเก่งว่า มัดใต้อืม ยาวมาเลยไม่ใช่ข้าวต้มมัดนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราทำระบบน้ำก่อนเดี๋ยวจะมืดกันเกินไปวันนี้เราจะวายสายทิ้งไว้แล้วก็วางตำแหน่งระยะไปเลยโอเคครับเดี๋ยวตามดูกันต่อครับผม เนาะเราก็ต่อจากของเดิมมา แค่นี้แหละแล้วเราก็ใส่บอลวาล์วดัก เฉยๆตามถนนขุดฝั่งเนาะตรงนี้เราจะเป็นแนวถนนเข้ามา ตรงกลางที่เลยเพราะว่าเพื่อเราเอาขนปุ๋ย ขนใบอ้อยไว้คุมได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็แนวเนี้ยเราจะปลูกไผ่ สองข้างทาง ไผ่ ไผ่ลวกเนี่ยครับเพราะว่าดูเลย ให้ดูในแปลงแล้วกัน ซื้อก็โอ้โห ปีปีหนึ่งใช้เยอะนะ กูปลูกแถวหนึ่งสุดเนี่ย พอใช้ไปเหอะ เอาจริง
แต่ว่าช่วงแรกอะที่ใช้หนักๆพอจะมีจุดหนึ่งก็จะอยู่ตัว
อืม โอเคอันนี้เราก็ทาท่อฝั่งข้ามไว้เฉยใส่งอเก้าสิบไว้แค่นี้แหละครับแล้วทีนี้ เราก็มาวัดระยะก่อนไหมอ๋อเดี๋ยวเราลายสายไว้เลย
อืม
หัวท้ายต้องเอาไม้ปักอะ
อืมมันต้องเอาไม้ปัก
แล้วก็เอานี่รัดไว้ท่อ พี อี ยี่สิบมิลนะครับมวลเท่าไหร่วะจำได้ปะ
จำไม่ได้
ห้าร้อยกว่าบาทอะ
บินบินอยู่ที่บ้าน <laughs> ลืม
ห้าร้อยกว่าบาทมันร้อยแปดสิบเมตรอันนี้เราทำร่องไว้ เราจะใช้ทั้งหมดกี่เส้นวะ สี่เส้น
อ่า
สี่ร่อง
ประมาณสี่ร่อง
จะเป็นหงจ้วนสือสามแดงอโยธยาหนึ่งร่อง
สาม อืม
เพิ่มนะครับ อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ บ้าไปแล้ว ปลูกเข้าไป แต่ในระหว่างร่องเนี่ยต้องมาจะปลูกอย่างอื่นไปด้วยนะไม่ใช่ว่าทางนี้จะเป็นเชิงเดี่ยว ฝรั่งอย่างเดียว สุดลูกหูลูกตาก็ไม่ใช่นะทำไม่ไหวนี่ปะ โอเคเดี๋ยวเราก็แปลงนี้ระยะสามเมตรเนาะสามคูณสามเลยแล้วตรงกลางเดี๋ยวเราค่อยมาหาพอยต์ ที่จะปลูกไม้ใหญ่อย่างอื่นไปเพราะฝรั่งน่าจะอยู่ได้สี่ห้าปีกว่าต้นไม้อื่นจะโตโอเคครับเดี๋ยวช่วย พี่ม่อนลากก่อน มาเร็ว มา อ้าวหมาปล่อยไม่ทันแล้วพันแล้ว มาฮีโร่เดินมา บอกเจ๊ตังหลบหน่อย เจ๊ตังหลบหน่อยมาเร็ว มา ไหวไหม โอ้อุ้ยใหญ่แล้วอ้าว ไม่เอาแล้วเหรอ ทิ้งแล้วเหรอ อะไรวะ
Papa um bei Kuhn.
เราก็มา ล็อกทำระยะไว้นี่ก่อนเนาะ
Papa um bei Kuhn. Papa um bei Kuhn.
แนวนี้ไปเลย
อืม
เดี๋ยวเราทำไว้สักสี่แถวก่อนทำเป็นล็อกๆเป็นช่วงๆไป
Abai Kuhn. Um abai Kuhn. Um abai Kuhn.
เสียงฮีโร่เข้ากล้องอ่ะ <laughs> ไม่น่ารอด โอเคพอ
ก็ตัดได้
ฮะ
ว่าจัดให้ตึงแล้วก็ตัดได้เลย
อืม ระยะพอกันละ มันม้วนนะเนี่ย ต้องคายหน่อย มันโดนดึงกลับมาหน่อยแล้วก็เผื่อเผื่อไว้ ตัดเลย ค่อยๆทำไปทีละแปลงครับมีพี่คนหนึ่งถามมาเหมือนกันว่าเอาหญ้ายังไง เนี่ยแหละครับทำทีละโซนครับตรงไหนขึ้นก็ปล่อยมันไปก่อน ปึ๊บ
จ้างเขาตัด
ไอ้ไอ้คุมเนี่ยมันก็โอเคนะแต่เบือง เอาพลาสติกคุมอ่ะ อ๋อสนุกใหญ่เลยฮีโร่ แต้มมีที่จะนอนเหรอ
นุ่มๆ
นึกว่าเตียงเหรอ
ไปฮีโร่ไปเอาอีกเส้นหนึ่งลูกไป
โอเคเส้นเดียว ไป ก่อนอะไรบ้าง
ต่อยังไงมั่งลูก
ต่อไงบ้าง
เนี้ยเหรอ
เอาเป็นซะด้วยเว้ย
เออ
เออ เก่งว่ะ นี่เนาะอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อ พี อี เดี๋ยวเราลากขวางเป็นเมน อันนี้หนึ่งเส้นเราก็ใช้สามทางต่อ แต่ทุกเส้นเราจะต่อด้วยบอลวาล์ว ของ พี อี แล้วจะลงไปทำไมอ่ะ
โน้ตโน้ตมาขยับสายออกให้หน่อย
นี่นะเดี๋ยวต้องเอาอุปกรณ์ให้ดูก่อน ฝนก็จะมา ฝนมาใช่ไหมฮีโร่
อ่ะถือวันถืออันนี้ไว้ให้มาม่า เดี๋ยวเอาไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
อ่ะเดี๋ยวให้ฮีโร่ต่อให้ดูครับ โปรด้วย นี่เนาะเส้นเมนเส้นขวางเนี่ย เราก็จะวางสามทางไว้ ไปที่เส้นที่ตรงไปที่หัวแปลงตรงนู้นเนาะจากหัวแปลงเสร็จเราก็จะใส่เป็นบอลวาล์วเงี้ยทุกอัน เพื่อปิดเปิดแต่ละเส้นในกรณีที่แรงดันไม่พอ เราก็จะเปิด
นี่เหรอ
เป็นเส้นๆไปใช้ตัวนี้ control แต่ละเส้นแล้วก็หัวสปริงเกอร์เราใช้แบบนี้ หัวสปริงเกอร์เราใช้แบบนี้แล้วนะ เป็นมินิสปริงเกอร์ใส่กับสายไมโคร แล้วก็มีวาล์วตัวนี้ มีวาล์วหรี่ตัวนี้ได้ก็จะทำให้ตัวต้นแปลง เราสามารถเบามันได้เพราะว่าแรงดันน้ำมันจะออกที่ต้นทางก่อนแรงก่อน ก่อนหน้านี้โง่อะไม่รู้ว่ามันมีตัวนี้ พอมีตัวนี้ใช่เราสามารถปรับแรงดันหัวแปลงได้ทีนี้มันก็จะสม่ำเสมอขึ้น ตรงท้ายเราก็ไม่ต้องหรี่มันเยอะ ข้างหน้าเราก็หรี่มันหน่อย ทีนี้อาจจะทำให้เราเปิดได้พร้อมๆกันหลายๆเส้น หลายๆหัวมากขึ้น เพราะว่าแรงดันเราสามารถเกลี่ยไปได้โอเคครับวันนี้ก็พามาดูประมาณนี้เนาะสำหรับอุปกรณ์เดี๋ยวเราไลน์ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็นู่นไอ้นู่นมา ไม่รู้จะถ่ายจบคลิปหรือเปล่า ก็แนะนำอุปกรณ์คร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะวิธีต่อท่อ พี อี เข้าสามทางพวกนี้ก็แค่ลวดรัดเฉยๆเพราะว่ามันก็ไม่น่าซึมเท่าไหร่อ่ะมันก็นิดหน่อย
ถ้าแรงดันไม่เยอะก็ไม่เท่าไหร่
อืมแล้วก็แปลงนี้เรายังใช้เป็นปั๊มน้ำออโต้ในบ้านอยู่เพราะเดี๋ยวเราต้องรอขุดสระตรงนู้นก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน เป็นปั๊มน้ำที่ใช้กับโซลาร์เซลล์ อีกทีหนึ่ง มี มีอีกหลายเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะครับ นู่นน่ะกว่าจะเสร็จอะฮีโร่แม่งเข้าโรงเรียนพอดีอะ ใช่ไหม ใช่ไหม หมดแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนู่น น่ากลัวเชียว เดี๋ยวเก็บกล้องก่อน <laughs> เดี๋ยวกล้องอะอยู่ได้ไมค์พังแน่ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้ ที่ ไลน์ แอดเนาะ s i p จุด t o m s i p จุด t o m เนาะเบอร์โทรต้อมก็ศูนย์หกสี่ สองสองศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะพูดไม่รู้เรื่องเลยไหนบอกบอกเองเลยคุยกับคุณผู้ชมเลย
บาย
โอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
สวัสดีเอฟ ซีเร็ว
พี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ
บ๊ายบาย
จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับก่อนลูก
ครับก่อนเร็ว
เหนื่อยเหนื่อยเดินท่อเหนื่อย
ครับ ครับเอฟ
สวัสดีครับก่อนเร็วปิดกล้องแล้ว
ซี เร็ว ครับ เอฟ ซี
สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับครับด้วยดิ สวัสดีครับทำเป็นเขินิ
เข นบ๊ายบายด้วย
นะ
อ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน
บ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคไปแล้วครับหนีฝนก่อน
บาย